นายจำไม่ได้เหรอ พูดแล้วยังหมั่นไส้เลย มาไม่ได้ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก ให้คนอื่นเนี่ยไปนั่งรอเป็นชั่วโมง นึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าชายหรือไง บิวฟังด้วยความอมยิ้มเบาๆ เขาจำได้พอเป็นฝ่ายไปดูตัวกับก้องด้วย แต่เขาไม่สามารถแยกสองร่างได้ จึงต้องให้บิวผู้มีฐานะเป็นลูกหลานตระกูลดังไม่ว่าง ไม่พอมาดูตัวแทน แน่ละวันนั้นก้องสดยับ ชนิดไม่ให้เขานั้นได้เกิด เพียงแค่ปฏิเสธนัด มันไม่ดีหรอกนะครับ ถ้าคู่หมั้นคุณทราบ ฉันไม่แคร์ ฉันไม่เคยรู้จักเขาด้วยซ้ำไป หน้าตาก็ไม่เคยเห็น เห็นเพียงผ่านรูปภาพ ก้องหยุดพูดไปสักนิด ก่อนจะเบี่ยงรถเข้าข้างทาง ด้วยอาการคิ้วขมวด จะว่าไป นายก็คล้ายกับคู่หมั้นฉันอยู่นะ แต่หน้าหมอนั่นเนี่ยไม่เป็นกะ ไฟก็ไม่มี ทรงผมก็เนี้ยบกว่านี้ มันจะไปคล้ายได้ไงล่ะครับ ผมไม่ใช่คนมีฐานะแบบคุณบิวคนนั้นซะหน่อย ช่างเถอะ ถือว่าฉันอยากพานายออกมากินข้าวข้างนอกก็แล้วกัน ชายรุ่นพี่ยกมือขยี้หัวของหนุ่มรุ่นน้องด้วยความเอ็นดู และเป็นครั้งแรกที่บิวเห็นอีกฝ่ายหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข <laughs> คล้ายกับว่าสถานะหนุ่มไฮโซกับคนรับใช้จำเป็นจำแลงตัว จะดำเนินไปได้ด้วยดี โดยที่บิวเองก็คาดไม่ถึง พอได้อยู่กับก้อง ได้เรียนรู้แบบสนิทใจอยู่สามเดือนกว่า จึงรู้จักนิสัยที่แท้จริงของเจ้าตัว แถมก้องเองก็แสดงความรู้สึกชัดเจน ไม่เคยสนิทกับใครเป็นพิเศษ ไม่เชื่อใจและไม่ไว้ใจใครเต็มร้อย นั่นยิ่งทำให้บิวรู้สึกถึงความกลัวข้างในหัวใจ จนอยากรีบบอกความจริงว่าตนนั้นคือใครกันแน่ ก้องครับ วันนี้ทุกคนเนี่ยอยากดื่มกัน ช่วงนี้คุณแทบไม่ได้ไปที่ผับเลย เจ้าหนุ่มร่างบางรุ่นราวคราวเดียวกัน เข้ามาเคียงข้าง พร้อมกับพิงตัวบนโซฟาข้างกายของพ่อไฮโซ ที่ตอนนี้นั้นหันมาช่วยงานครอบครัวขึ้นมากกว่าเดิม ก้องมองอีกฝ่ายด้วยสายตาเฉยชา เพราะในยามนี้เข้าลอกของว่างที่บิวเข้าไปทำให้อยู่ ใจเลยไม่ได้สนใจว่าใครจะมาบ้าน ฉันไม่ค่อยว่าง ผมก็คิดว่าคุณเนี่ยน่าจะช่วยงานที่บ้าน แต่เราไม่ไปสนุกกันสักหน่อยเหรอครับ ไม่ได้เล่นด้วยกันจะสามเดือนแล้วนะครับ นี่ นายไม่ได้อยู่ในสถานะจะมาเรียกร้องอะไรจากตัวฉันได้นะ ถ้าฉันไม่อยากไป ฉันก็ไม่ไป ทำไมต้องถ่อมาถึงที่บ้าน โห ก็นักข่าวเนี่ยเอารูปคุณไปลง ในทวิตเตอร์ก็มีรูปหลุดมากมายที่คุณพาเด็กรับใช้ไปเที่ยวนะ คุณคงไม่ได้สติฟั่นเฟือน เอาเด็กรับใช้ส่วนตัวคนใหม่เนี่ยมาเป็นแฟนหรอกนะครับ ก้องรู้สึกหงุดหงิดใจ และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกรับไม่ได้ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องตัวเอง ไม่ใช่ตนที่โดนต่อว่า แต่เป็นบิว ทว่าตอนนี้เขากลับเป็นเดือดเป็นร้อน ไม่อยากให้ใครมาแตะต้อง ไม่ว่าบิวนั้นจะอยู่ในสถานะใดของสังคมก็ตาม ขนมมาแล้วครับ บัวลอยร้อนๆ บิวกล่าวด้วยเสียงเชิญชวน ก่อนจะเห็นว่ามีคนนั่งแอบอิงเกาะแขนก้องอยู่ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แสดงอาการหึงหวงอย่างชัดเจน นี่แหละครับ เด็กคนใช้ที่เป็นข่าวกับคุณนะ ก้องส่ายหัวไปมาอย่างเอือมระอา ก่อนที่จะสลัดอีกฝ่ายออก เสมือนกับเป็นเห็บเป็นหมัด และขยับมาทางคนที่เขารอชิมฝีมือขนมหวาน หอมจัง อร่อยไหมเนี่ย ลองกินก่อนสิครับ ฉันท้องเสีย นายรับผิดชอบเลยนะ ด้วยการเฝ้าไข้ฉันทั้งคืน อยากไม่สบายจังเลยนะครับ อยากได้คนเอาใจนี่นะ ก้องตอบไม่อายปากไม่เขินด้วย เหมือนเขาภาคภูมิใจในประโยคทุกคำของตัวเอง และมันทำให้คนมาเยือนแปลกใจมากมาย เพราะคนอย่างก้องนั้นไม่เคยแซวใคร ไม่โอรมใครทั้งสิ้น กับคู่นอนแต่ละคนที่ใช้หาความสุข แค่กระดิกนิ้ว ทุกคนก็พร้อมจะปรนเปรอเป็นทาสความสุขบนเตียงให้แล้ว แต่ก้องก็ไม่เคยใส่ใจอะไร แต่ทำไมกับเด็กรับใช้คนนี้ ถึงได้ดูใส่ใจ และดูรัก ดูสนใจเป็นพิเศษ คุณคบกับมันจริงๆเหรอ นี่ พูดมากน่ารำคาญนะ ออกจากบ้านฉันไปซะ ความโมโหทำให้ก้องฉุนเฉียว จนหันไปตะคอก และกลับมายิ้มให้บิว ทำนองว่าไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร แต่แล้วมีหรือว่าคนเล็งพ่อหนุ่มไฮโซเอาไว้นานจะยอม ความอยากได้แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ และต้องการสั่งสอนทำลาย คิดไปว่าก้องนั้นเป็นของตน ทำให้ลุกขึ้น ไปดึงตัวบิวขึ้นมา ก่อนจะใช้มือฟาดลงบนใบหน้า ทว่าบิวกลับจับข้อมือนั้นปรามเอาไว้ได้ทัน ก่อนจะบิดข้อมือออก อ้อมด้านหลัง และผลักออกไปจนหน้าขมำ ทางก้องหัวเราะเบาๆแบบไร้เสียง เขาไม่คิดว่าบิวนั้นจะมีทักษะหลบหลีกอย่างว่องไว เขาที่กล่าวว่าจะช่วยเอาไว้ ยังต้องหยุดมือทันที เมื่อเห็นว่าหนุ่มรุ่นน้องสามารถปกป้องตัวเองได้ ก้อง คุณนิ่งพอเข้าข้างมันเหรอครับ นี่คุณคบกับคนรับใช้จริงๆเหรอ เรื่องของฉัน และถ้านายแตะต้องบิวอีก ครั้งหน้าจะเป็นฉันที่เหวี่ยงตัวนาย ก้องกล่าวด้วยเสียงเรียบ ก่อนจะส่งบัวลอยเข้าปากเป็นหนึ่งคำ ไม่แม้แต่จะหันสายตามามองผู้ที่มาเยือนที่บ้าน ทางบิวรู้สึกอยากจะรีบพูดเฉลยตัวตน แต่ระหว่างที่อยากขอเวลาบอกเรื่องสำคัญ สายโทรศัพท์ของเขาก็เข้ามา เป็นสายจากแม่แจ้งว่าพ่อ โรคหัวใจกำเริบเข้าโรงพยาบาล หนุ่มร่างน้อยจึงขอกุญแจรถจากก้อง เพื่อขับไปโรงพยาบาล โดยลืมไปว่า ก้องที่ขอนั่งรถมาด้วยนั้น จะรู้ความจริงทันที ยามก้าวขาลงมาหน้าห้องฉุกเฉิน นายคือ คนมาด้วยถามเสียงสั่น หลังจากฟังคำชี้แจงของหมอเรื่องพ่อของบิว เขารู้จักพ่อแม่คู่มั่นดี ดังนั้นเมื่อเห็นแม่ของบิว เขาจึงได้รับคำตอบ คุณ ผมจะบอกคุณอยู่นะ แต่ว่า ก้องไม่ฟัง และยังสะบัดมือบางที่ยื่นมาจับอย่างใจเย็น และเดินออกไป ทว่าจังหวะออกจากอาคารฉุกเฉินด้วยความไร้สติไม่มองทาง กลับทำให้เจ้าของร่างสูงสง่าถูกรถเฉี่ยวกลิ้งไปตามถนน จนศีรษะกระทบกับฟุตบาท บิลรีบวิ่งเข้าไปดู ตะโกนให้พนักงานส่วนของโรงพยาบาลเข้ามาช่วยอย่างเร่งร้อน คนอย่างบิลไม่เคยกลัวอะไร โดยเฉพาะการสูญเสีย แต่วันนี้มีทั้งพ่อ และคนที่เขายอมรับว่าหลวมใจรักไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการบอกกับก้อง ที่ตาปือใกล้สลบได้คำเดียวคือ ขอโทษ เขาขอโทษด้วยเสียงที่สั่น ด้วยความเจ็บปวด และจะสารภาพทุกอย่าง ขอให้ก้องนั้นอดทนเอาไว้ มีอะไร คนตื่นจากอุบัติเหตุถามพร้อมกับพลิกตัวไปอีกทาง ก่อนหน้า บิลรู้สึกผิดและลำบากใจอย่างมาก แต่เมื่อพอเจอช็อตเมื่อครู่นี้ ท่าทางสะบัดสะบิ้ง เหมือนเด็กมันทำให้เขาคิดว่านี่งอนเหรอ ถ้างอนมันงอง่ายกว่าโกรธอีกนะ ผมคงไม่ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นใคร ก็นายล้างหน้า เอาวิกออกซะขนาดนั้น ฉันคงไม่ต้องถามแล้วว่านายเนี่ยเป็นใคร ก้องตอบผ่านแผ่นหลัง เขารู้สึกโกรธก่อนหน้าก็จริง พอไม่ชอบการหักหลังหรือว่าหลอกลวง แต่พอประสบกับอุบัติเหตุ เดินเอาตัวเองไปให้รถเฉี่ยว คนอย่างก้องพลันรู้สึกอายมากกว่า คุณจะฟังเหตุผลไหม ทำไมผมเนี่ยต้องแฝงตัวเข้ามาเป็นคนรับใช้บ้านคุณ พูดมาสิ ฉันเจ็บ เจ็บจะวิ่งหนีนาย ไม่ฟังก็ไม่ได้ ผมอยากรู้จักคู่หมั้นตัวเองมากกว่าเดิม อย่างน้อยถ้าไม่สามารถเป็นคนที่จะใช้ชีวิตคู่ได้ ผมก็จะมีหลักฐานเป็นวิดีโอเที่ยวดื่ม ไม่เอาการเอางานของคุณ ไปงัดกับคุณพ่อคุณแม่ได้ เรื่องที่จะไม่มั่นและไม่แต่งงาน จะแต่งแบบคลุมถุงชนทั้งที่ผมเนี่ย ไม่ได้อยากจะแต่ง ผมก็คิดนะว่าถ้าได้คนแบบนั้นมาเป็นคู่ชีวิต ผมคงจะมีแต่ความทุกข์ นี่นายมาสืบเรื่องราวของฉันหรือไง บอกแล้วไงครับ ว่าผมจะไม่ยอมมีคู่ชีวิตที่ไม่เอาการเอางานหรอกนะ เที่ยวดื่มเกือบทุกวันทุกคืน แต่ท้ายที่สุดคุณก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียว หมายความว่าไง ฉันเลวกว่าที่คิดเหรอ เปล่า คุณอ่อนโยนกว่าที่ผมคิดเอาไว้ กับบิวคนที่คุณรู้สึกดีด้วย แต่กับบิวที่เป็นคนตรงหน้าคุณไม่มีกะไม่มีไฝ สภาพตรงหน้าแบบนี้ คุณจะเป็นแบบนั้นอีกหรือเปล่า จะปกป้องผมจะดีกับผมไหม หรืออยากจะชกหน้าบิวที่เป็นคู่มั่น เหมือนที่คุณเนี่ยเคยพูดเอาไว้ ยังไงมันก็เป็นคนเดียวกัน ใจฉันเนี่ยเลิกรู้สึกหรือไง ตอบด้วยเสียงแข็ง แต่ไม่ใช่เสียงโกรธ อาจพอได้ยินเหตุผลแล้วฟังเข้าที แน่หรอว่าก็เป็นคนไม่ชอบคนโกหก แต่ถ้ามีเหตุผลสมควร ก็ไม่ได้คิดตีตาโทษ โดยเฉพาะกับคนที่เขารัก หนุ่มรุ่นน้องแอบยิ้ม และเดินเข้ามาโค้งตัวกอดชายรุ่นพี่เอาไว้ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเขารู้สึกว่ากองต้องการอะไรบ้างในชีวิตที่ขาดหาย โดยเฉพาะความรักจากผู้เป็นพ่อ สาเหตุการสูญเสียพ่อไป นำมาซึ่งความไม่ไว้วางใจที่จะรักใครได้ นี่ นายกอดฉันก็ต้องรับผิดชอบนะ ถึงนายจะไม่อยากแต่งงานกับฉัน แต่นายเนี่ยโดนตัวฉันแล้ว แหมคุณจะมัดมือชกแบบนี้เนี่ย ก็หันมาหาผมแล้วพูดบอกตรงๆ ว่ายอมรับการคลุมถุงชนครั้งนี้จะดีกว่าไหมครับ คนเดียวในโลกที่สามารถสนทนาด้วยน้ำเสียงแซวกึ่งประชดเล่นๆแบบนี้ คงมีแค่บิวเพียงคนเดียว คนรับใช้จำเป็นผู้แฝงตัวเข้ามาอย่างเก่งกาจ และนั่นทำให้พ่อเสือไฮโซ นึกเอาคืนแบบไม่ทันตั้งตัว กองหมุนตัวกลับไปทันที พร้อมกับจับแขนของบิวไว้ไม่ให้หนีไปไหน ในนาทีเดียวกันก็ประกบปากลงไปจุมพิตร่วมด้วย สิ่งที่ทำมันมากพอที่จะทำให้บิวหน้าแดงไปถึงใบหู เจ้ากันกับพี่นายเนี่ยโกหกฉัน พ่อหนุ่มรับใช้ส่วนตัว คุณเนี่ยขี้ตู่จังเลยนะครับ แล้วไง จะแต่งงานกับหนุ่มขี้ตู่คนนี้ไหมล่ะ คนถูกถามไม่ได้ตอบทันที แต่การปล่อยชายรุ่นพี่คล้องเอวเอาไว้แน่นเช่นนั้น เอาหน้าแนบหน้าเอาไว้แบบนี้ มันก็เป็นคำตอบเดียวที่เขายินยอมแล้วทุกสิ่ง สามเดือนสำหรับบางคนอาจน้อยไปในเรื่องของระยะเวลา แต่สำหรับบิวเขาคิดว่า มันมากเกินพอที่จะได้รู้จักกับคนคนหนึ่งแล้ว เมื่อเราตั้งใจใส่ใจจะเรียนรู้ เป็นฝ่ายทั้งได้รับและให้ เราจะเรียนรู้ตัวตนของกันและกันโดยธรรมชาติ งานแต่งงานจัดขึ้นหลังจากนั้นหนึ่งเดือน เหมือนกับวิวาห์สายฟ้าแลบ พอหน้าข่าวเขียนไว้แบบนั้น แต่คนสองคนไม่แคร์อะไร ไม่สนว่าสื่ออื่นหรือว่าปากใครจะเอ่ยเช่นไร ภรรยาฉันวันนี้เนี่ย น่ารักจริงๆเลย สามีทางกฎหมายที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันเมื่อกลางเดือนกาว กองมองหน้าหวานแต่งแต้มสีนิดหน่อยให้พองาม ด้วยความพอใจและปรารถนาลุ่มลึก ท่ามกลางงานแต่งงานริมทะเลฉาบไปด้วยบรรยากาศรักอันหวานแหววของคู่แต่งงาน ใครจะคิดว่าจะได้เห็นสายตาหวานหยาดเยิ้มของคนอย่างก้องนวัฒน์ โดยเฉพาะหมู่เพื่อนที่ไม่อยากจะเชื่อสายตา แม้แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่คาดคิดว่างานแต่งงานมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยง่าย โดยเฉพาะพ่อแม่บิวที่ลูกชายยืนการว่าจะไม่แต่งงานจนกว่าจะได้รับรู้และรู้จักก้องว่าเป็นอย่างไร และก้องต้องดีพอที่จะมาเป็นสามีของตน นี่คุณภรรยาคิดอะไรอยู่ล่ะครับ ก้องเดินมาสวมกอดภรรยาที่ยืนทอดสายตาไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มันคือช่วงเวลาหลังแต่งงานที่เขานั้นได้อยู่ด้วยกันสองคนเสียที เพราะตลอดวันต้องเอาแต่รับแขก ซึ่งจริงๆแล้วคนอย่างก้องอยากสัมผัสภรรยาที่รักแทบจะขาดใจ คิดถึงงานแต่งงานเมื่อกลางวันนะครับ คุณจำไม่ได้หรอว่าคุณให้คำสัตย์อะไรเอาไว้กับผมบ้างหืม คุณสามี คำพูดคุณเนี่ยหวานเชียวนะ จำได้สิ พรหมลิขิตความรัก ความภูมิใจของฉัน นายเป็นทั้งชีวิตและหัวใจเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ความซื่อสัตย์ฉันจะมีให้นายเพียงคนเดียวเท่านั้น มีภรรยาเพียงหนึ่งเดียว และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างนายตลอดไป บิวยิ้มรื่นน้ำตาขึ้นมาอีกครั้ง คงเพราะว่าคำมั่นนั้นเชื่อถือได้ จากสายตาอ้อนวอนให้เชื่อ และเขาเองก็เหมือนกัน เมื่อมั่นใจว่านี่คือความรักที่สมควรทุ่มเท และทุ่มแรงเอาไว้ทั้งหมด เขาก็จะดูแลรักษามันให้ดีที่สุด ผมก็เหมือนกัน รักเดียวซื่อสัตย์ภักดี จะปกป้องดูแลความรู้สึกแล้วก็กายใจ จะสุขจะทุกข์ ผมพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะ คุณก้อง สองสายตาประสานกัน ท่ามกลางคลื่นและลมทะเลแรง บริเวณระเบียงบ้านพักสำหรับฮันนีมูน ความเหน็บหนาวได้แปรเปลี่ยนเป็นอบอุ่น เมื่อริมฝีปากทาบทับ เพิ่มอุณหภูมิแก่อารมณ์ของแต่ละฝ่าย ร่างเล็กถูกช้อนตัวกลับเข้ามาในห้องนอน วางเอนช้าๆอย่างนุ่มนวล บรรจงปลดเปลื้องสิ่งที่คลุมกายเอาไว้ พร้อมกับลากจูบไปตามร่างกายนุ่มนิ่มละมุนละไม กลิ่นหอมมันอ่อนเสมือนกับแป้งเด็ก เร้าอารมณ์ชายช่ำชองที่อยู่ด้านบนอย่างร้อยลีลา และสร้างความเสียวซ่านซาบซ่าให้กับคนอ่อนกว่าไม่น้อย อืม เสียงอื้ออึงในลำคอของคนใต้ล่างทำให้คนได้ยินพึงพอใจอย่างมากที่สุด ที่รัก เตรียมรับบทรักคืนนี้เอาไว้ได้เลย ฉันจะทำให้นายเนี่ย จดจำฉันจนไม่มีวันลืมได้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ว่าเสร็จ บทบรรเลงเพลงรักได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และมันเร่าร้อนกว่าจังหวะแรก ประหนึ่งว่าชีวิตนี้จะไม่มีที่สิ้นสุด หรือช่องว่างให้ได้หายใจหายคออีกต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวความรักของก้องและบิว หากชื่นชอบขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งหัวใจหนึ่งคอมเมนต์ให้กับ วาย สตอรี่ ของเราด้วยนะครับ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์